ก่อนจะรับชมคลิปอย่าลืมกดติดตามช่องกิมตลาดพลู Channel ด้วยนะครับ ครับผมกิมตลาดพลูนะครับ วันนี้มาพบกับเพื่อนๆเช่นเคยในช่องกิมตลาดพลู Channel นะครับ หลายๆคลิปที่ผ่านมานะครับ ผมได้แนะนำวัตถุมงคลของหลวงปู่โต๊ะหลากหลายรูปแบบไปแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพระกริ่งเอ่ยพระปิดตาเอ่ยหรือรูปแบบเหรียญก็ตามนะครับ หลายคลิปแล้วนะฮะที่แนะนำไปนะครับ แต่มาถึงคลิปนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำพระลึกลับของหลวงปู่โต๊ะนะครับ สมเด็จลึกลับอีกหนึ่งรุ่นที่หลายๆคนอาจจะเคยพบเห็นแล้ว หรืออาจจะยังไม่เคยพบเห็น หรืออาจจะยังไม่เคยคิดด้วยซ้ำว่านี่คือวัตถุมงคลของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับ แต่ถือว่าเป็นพระดีปีลึกนะครับ แล้วก็พบเจอที่ไหนเนี่ยไม่อยากให้ปล่อยผ่านมือไปโดยง่ายได้นะครับ เพราะว่าด้วยมวลสารในการจัดสร้างเอ่ยกรรมวิธีในการจัดสร้างหลวงปู่โต๊ะค่อนข้างพิถีพิถันในพระเครื่องรุ่นนี้เป็นอย่างมากนะครับ มูลเหตุในการจัดสร้างของพระเครื่องรุ่นนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะมาขอเท้าความกันเลยนะครับ สำหรับพระเครื่องรุ่นนี้นะครับ ที่ผมจะมาพูดวันนี้เลย ก็คือสมเด็จเพิ่มมงคลครับ เพียงแค่ชื่อเนี่ยก็กินขาดแล้วนะครับว่าเพิ่มมงคลนะครับ มีมงคลให้กับชีวิตเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับสำหรับสมเด็จเพิ่มมงคลนะครับ มูลเหตุในการจัดสร้างนะครับ หลวงปู่โต๊ะเนี่ยท่านเคยปรารภไว้ว่าวัดถ้ำสิงโตทองเนี่ยเป็นวัดของท่านนะครับ ท่านอยากสร้างวัดถ้ำสิงโตทองให้เป็นศาสนสมบัติเพื่อเป็นที่ทำการวิปัสสนาของสาธุชนทั่วไป ดังนั้นนะฮะหลวงปู่เนี่ยได้จึงปรารภกับคุณกำธรธรรมวโรนะครับ คุณกำธรธรรมวโรเนี่ยชื่อนี้หลายๆท่านอาจจะเคยได้ยินมาก่อนนะครับ คุณกำธรนั่นก็คือผู้ดำเนินการจัดสร้างพระกิ่งสายฟ้านั่นเอง ที่เลื่องชื่อยังปัจจุบันนี้เลย กิ่งสายฟ้าก็ได้รับความนิยมจากแพร่หลายเลยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ นะครับ ท่านเนี่ยก็ได้ปรารภกับคุณกำธรว่าอยากจะสร้างวัตถุมงคลขึ้นมาสักรุ่นหนึ่งนะครับ เพื่อจำหน่ายที่วัดถ้ำสิงโตทองนะครับสำหรับคนที่มาหาท่านหรือว่า อยากได้วัตถุมงคลติดไม้ติดมือกลับบ้าน รายได้ส่วนหนึ่งก็นำไปบูรณะวัดถ้ำสิงโตทองนั่นเองนะครับ เมื่อปรารภดังนั้นนะครับ คุณธรรมธรเนี่ยแน่นอนเลยท่านเป็นคนใจบุญอยู่แล้วนะ ท่านได้บริจาคทรัพย์ของท่านเองนะฮะ แล้วก็ดำเนินการหาวัตถุมงคลหรือว่าหามวลสารต่างๆ ตามที่หลวงปู่ได้กำหนดไว้เลยนะฮะ นี่ วันนี้เราจะพูดถึงสมเด็จ เพิ่มมงคลกัน วัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับ ผมขออนุญาตจะ ใช้คำว่า ชุดแร่มหามงคลตามที่คุณกำธรเนี่ยได้เขียนบันทึกไว้ในหนังสือเล่มแดงเลยว่าหนังหนังสือเล่มแดงเนี่ยจะเขียนชัดเจนเลยว่าชุดนี้คือชุดแร่มหามงคลสำหรับแร่ แร่มหามงคลสำหรับแร่มหามงคลนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ แร่มหามงคลมีอะไรบ้างนะครับแร่มหามงคลเนี่ยจริงๆแล้วมีมี เป็นเป็นชุดแร่นะฮะทำค่อนข้างหลากหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นชุดจุลวาเนื้อผงหรือว่าจะเป็นชุดพระเลี่ยงหรือว่า พระมงคลอุดมสุขนั่นเองที่เรารู้จักกันนะฮะเป็นเนื้อผงเนี่ยจะใช้แร่ชุดนี้หมดเลยแร่ชุดนี้นะครับ แร่มหามงคลเนี่ยมีอะไรบ้างผมขอแนะนำให้เพื่อนๆได้รับทราบก่อนเลยนะครับชุดแร่มหามงคลหนึ่งจะต้องมีเกศาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีสอง ผงอิทธิเจที่สร้างโดยหลวงปู่โต๊ะท่านทำผงเองเลยนะฮะ ท่านทำผงเองเลยสามว่านมหามงคลสี่ แร่กายสิทธิ์สูงค่าที่จังหวัดกาญจนบุรีห้า ผงตะไบจากฉนวนกิ่งสายฟ้าอันศักดิ์สิทธิ์ที่สร้างไว้เมื่อปีสองพันห้าร้อยยี่สิบนะครับสำหรับพระเครื่องรุ่นนี้นะครับ จะเห็นได้ว่าหลวงปู่เนี่ยได้พิถีพิถันในการเลือกวัสดุ เพื่อสร้างชุดแร่มหามงคลนี้ด้วยตัวท่านเองเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่ หลวงปู่จะจากเราไปนะครับท่านค่อนข้างตั้งใจในพระเครื่องรุ่นนี้มากหากเราส่องพิจารณาในเนื้อหามวลสารแล้วเห็นไหมครับ จริงอย่างที่ผมได้เอ่ยมาเมื่อสักครู่เลยนะครับมีทั้ง เศษ ตะไบกิ่งหลวงปู่โต๊ะนะฮะก็คือกิ่งสายฟ้านั่นเองมีเกศาด้วยนะฮะหลังจะเป็นหลังเรียบแบบนี้นะอ่าสำหรับที่ผมจะพูดถึงวันนี้นะครับผมจะพูดถึงวันนี้นะครับก็คือชุดสมเด็จชุดนี้เลยสมเด็จชุดนี้นะครับก็คือสมเด็จเพิ่มมงคลสมเด็จเพิ่มมงคลนะครับจัดสร้างด้วยกันสองพิมพ์ อ่าจัดสร้างด้วยกันสองพิมพ์นะครับพิมพ์ที่ผมถืออยู่นี้ครับคือพิมพ์ใหญ่ พิมพ์ใหญ่ตามหนังสือของคุณกำธรธรรมวโรระบุขนาดไซส์ไว้ชัดเจนเลยว่าความสูงของพิมพ์ใหญ่อยู่ที่ สามจุดแปด เซนติเมตรนี่เดี๋ยวผมขออนุญาตวัดให้เพื่อนๆได้รับชมเลย ผมถือว่าขนาดไซส์ค่อนข้างเป๊ะมากนะ คลาดเคลื่อนกันประมาณครึ่งมิลมิลนึงเท่านั้นเอง เท่าที่ผมวัดนี่ สามจุดแปด เลยนะ ความกว้างของพิมพ์ใหญ่นะครับ สองจุดหก เซนติเมตร ค่อนข้างเป๊ะเลยนะฮะ แล้วพิมพ์ใหญ่แบบนี้นะฮะ จัดสร้างทั้งหมด เก้าสิบ องค์เท่านั้นนะครับ เก้าสิบ องค์นะ เจอที่ไหนอย่าปล่อยให้พลาดเลยนะครับ และยิ่งปั๊มตาแบบนี้นะ ไม่ควรพลาดเลย ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าของพระเครื่องรุ่นนี้นะครับ แน่นอนเลย เป็นปางสมาธิ เพราะว่าหลวงปู่โต๊ะเกิดวันพฤหัส ลักษณะของพระพิมพ์นี้เป็นเอกลักษณ์ประจำตัวเพราะหลวงปู่เนี่ยได้พิจารณาบล็อกด้วยตัวท่านเอง และคุณกำมลธรเนี่ยได้แกะบล็อกใหม่นะครับ ไม่ได้นำบล็อกเนี่ยของที่อื่นมาปั๊มพระนะฮะ คุณกำธรธรรมวโรเนี่ยได้ปรึกษากับช่างที่ออกแบบ แล้วนำมาให้หลวงปู่พิจารณาทุกขั้นตอนนะครับ อ่า หลวงหลวงปู่ได้พิจารณาทุกขั้นตอนสำหรับรุ่น นี้นะครับ ส่วน รุ่นนี้พิมพ์เล็กนะฮะ เดี๋ยวเราให้ดูพิมพ์เล็กกันนะเดี๋ยวให้ดูพิมพ์เล็กกัน นี่นะครับ พิมพ์เล็กแบบนี้นะฮะ ความสูงโดยประมาณ สามจุดห้า เซนติเมตร นี่ สามจุดห้า เซนติเมตรนะครับ ส่วนความกว้างเนี่ยครับ สองจุดสอง เซนติเมตร อ่า ถ้าพิมพ์เล็กแบบนี้นะครับ จำนวนการจัดสร้างทั้งหมด สองหมื่น องค์นะครับ สองหมื่น องค์นะครับ สองหมื่น องค์ แตกต่างจากพิมพ์ใหญ่ค่อนข้างเยอะนะครับ ด้านหน้าเป็นพิมพ์สมเด็จฐานสามชั้นแบบนี้เลย สมเด็จฐานสามชั้นแบบนี้เลยนะฮะ ชัดเจนเลยนะครับ สามชั้นก็คือหนึ่ง สอง สาม พิมพ์ใหญ่ก็สามชั้นเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราจะหยิบพิมพ์ใหญ่มาให้ดู ปึ๊บ ถ้าเกิด ไม่ได้มีทั้งพิมพ์ใหญ่และพิมพ์เล็กเนี่ย ถ้าแยกกันนะฮะ ก็จะแยกแทบจะไม่ออกเลย เพราะว่า พระเนี่ย ถ้าเจอเดี่ยวๆเนี่ย จะไม่ทราบเลยว่าไหนพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็ก เพราะว่าจริงๆขนาดเนี่ยแตกต่างกันนิดเดียวเองนะฮะ แต่ถ้าเกิดมาเทียบกันอย่างนี้จะทราบเลย เห็นไหมครับ แล้วนี่ผมมีพิมพ์เล็ก คือพิมพ์ใหญ่เนี่ยสร้าง เก้าสิบ องค์เนี่ยจะเจอสักองค์หนึ่งยากมาก เดี๋ยวผมเทียบอย่างนี้ดีกว่า ชัดเจนเลยถ้าอย่างนี้ นี่พิมพ์ใหญ่นะ ดูพิมพ์เล็กนะครับ เห็นไหม พิมพ์เล็กขนาบคู่เลยเห็นไหมครับ พิมพ์เล็กจะอย่างนี้ จะพบเจอเยอะกว่า เพราะพิมพ์เล็กเนี่ยจะสร้างทั้งหมด สองหมื่น องค์ สองหมื่น องค์ พิมพ์ใหญ่สร้างเพียง เก้าสิบ องค์เท่านั้นนะครับ ด้านหน้าเป็นพระสมเด็จฐานสามชั้นแบบนี้นะ ด้านหลังเนี่ยจะเป็นหลังเรียบหมดเลย ด้านหลังจะเป็นหลังเรียบหมดเลยนะครับ นี่เดี๋ยวให้ดูนะ เห็นไหมครับ หลังเรียบหมดเลย คือด้านหลังเนี่ยจะเป็นตัวปั๊มตัวเดียวกันหมดนะฮะ คือจริงๆแล้วผมไม่อยากให้ ให้พิจารณาตัวปั๊มเป็นหลักนะครับ เพราะว่าบางองค์เนี่ย ไม่ได้ปั๊ม บางองค์ไม่ได้ปั๊มนะฮะ บางองค์ไม่ได้ปั๊ม เพราะว่าเนื่องจากพระชุดนี้ได้นำไปบรรจุกรุไว้ที่วัดถ้ำสิงโตทอง แล้วก็วัดสว่างอารมณ์ด้วย ถ้าองค์ไหนไปบรรจุกรุเนี่ยบางทีก็ไม่ได้ปั๊มนะครับ บางทีก็ไม่ได้ปั๊ม หลวงปู่เนี่ยนำไปบรรจุกรุเนื่องจาก ถึงเวลาอันเหมาะสมเนี่ยท่านก็จะให้นำออกมาจำหน่ายนะครับ แต่ตอนนี้กรุยังไม่ได้แตกออกมานะครับ ด้วยจำนวนการจัดสร้างเนี่ย ไม่มากไม่น้อยจนเกินไปนะครับ เพราะว่าลูกศิษย์หลวงปู่โต๊ะเยอะมากนะครับ ลูกศิษย์หลวงปู่โต๊ะเยอะมากนะครับ ถือว่า เป็นพระที่มีราคาแล้วก็ มีพุทธคุณที่ผมถือว่าเชื่อได้อย่างสนิทใจเลยว่าดีมาก เพราะหลวงปู่ปลุกเสกสามวาระด้วยกันนะครับ วาระแรกเนี่ยเป็นผงก่อน หลวงปู่โต๊ะได้นั่งบริกรรมอธิษฐานจิตลงไปในแร่มหามงคล แล้วก็ผงพุทธคุณที่จะนำมาปลุกเสกพระเครื่องรุ่นนี้นะครับ สอง หลวงปู่เนี่ยได้นั่งบริกรรมอธิษฐานจิตในชุดมหามงคลทั้งหมด หลังจากที่กดพิมพ์เป็นพระเรียบร้อยแล้วนะครับ ในวาระที่สอง วาระที่สามนะครับ ในปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสามเนี่ยมีวันสำคัญคือวันเสาร์ห้านะ หลวงปู่โต๊ะนะครับนำพระหรือนำวัตถุมงคลทั้งหมดไปปลุกเสกที่วัดถ้ำสิงโตทอง อำเภอจอมบึง จังหวัดราชบุรี ในวันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ในวันนั้นนะครับ ตรงกับวันเสาร์ห้าแรมห้าค่ำเดือนห้า เป็นวันที่ เป็นวันมหามงคลอย่างยิ่งเลยดีกว่า เป็นวันที่มี ความศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างมาก คนโบราณเนี่ยจะถือคติวันเสาร์ห้านะครับ ว่าเป็นวันแข็งวันดี วันที่ทำวัตถุมงคลแล้วเข้มขลังยิ่งนักครับ สำหรับที่ผมถืออยู่นี้คือสมเด็จเพิ่มมงคลนะ แค่ชื่อก็กินขาดแล้วนะครับ ว่าเพิ่มมงคลนะครับ อ่า เพิ่มมงคลเลยนะ เห็นไหม ผมว่าเป็นพระดี ปีลึกที่น่าสะสมอีกหนึ่งรุ่นเลยก็ว่าได้นะครับ ส่วนวันนี้นะครับผมกิมตลาดพลูนะครับ ก็มาแนะนำสมเด็จเพิ่มมงคล เรียกได้ว่าเป็นพระลึกลับของหลวงปู่โต๊ะอีกหนึ่งรุ่นนะครับ หากเพื่อนๆท่านไหนนะมีแบบนี้ก็ส่งมาขายได้นะครับ ผมกิมตลาดพลูยินดีรับเช่าเลย วันนี้ผมกิมตลาดพลูก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ วันนี้สวัสดีครับ